สวัสดีครับพี่น้องครับทักทายพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขูสุคนกันแล้วกันครับพี่น้องพบกับ ช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับเรา กำลังจะเดินทางแล้วนะครับพี่น้องครับประมาณเก้าโมงโดยประมาณ นะปลายทางศาลเจ้าพ่อ หนองหงส์เนาะอำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้ครับพี่น้องครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ เราจะที่ห้องพักหกมือ
เอาเนี้ยสวมไปน้ำบ่นี่ลูก
ดูดิครับเอาไปด้วยครับเอาไปด้วยตลอดครับ
ครับ เออแม่เอาอ่อนกุ้งลงไปว่าเถอะไปให้ตันสวมมา
ครับ
เอากุ้งลงหน่อยไปอันใส่ประจำมันอันใหญ่โพด
ว่าเอา เอาไปเฮ็ดเครื่องเพชรนำ
เออเออเอาไปเลย
เออ เอา พี่น้อง แป๊บนึงนะครับ พี่น้องผมขออนุญาตเอาของไปไว้พระใจสวัสดีครับ บรรยากาศเตรียมพร้อมในการออกเดินทาง โอ้ยพักหกมือพี่น้องครับไล่ใดก็บ่มี วันนี้ดีใจมากจะได้ไปทำงานแล้ว งานเรากำลังเตรียมตัวเดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตเอา ชุดขึ้นไปเก็บก่อนแป๊บนึง นะครับพี่น้อง บรรยากาศ เช้านี้อากาศเย็นเย็นลงแล้วครับพี่น้องครับหลังจาก เมื่อวานบ่เมื่อวานก่อนบ่หนาวปานใด เมื่อคืนนี้เริ่มลง นะ มื้อนี้หนาวครับหนาวลงอีกมื้ออื่น พ่อหนุ่ยทำอะไรครับเช็ครถบ่พ่อ
เช็คน้ำมันก่อน ถึงปั๊มไหม
เช็คตลอดบ่พ่อ
ครับ เช็คดูน้ำมันก่อน
พี่ตาสวัสดีครับ
เออเอาคือห้อง
เช้านี้ยี่สิบครับแต่เมื่อคืน ลง ลงครับมื้อนี้สิหนาว มื้อนี้อากาศ วันนี้อากาศต่ำสุดทำใจเลยนะครับเด้อมื้อนี้
สิลงให้กาแฟข่อยได้ล่ะ
อากาศสวัสดีครับ อุ้ย
เนาะ
ฮะ
ต้องหนาว อาบน้ำเหมือนเจ้าว่ามันขาตัวตายวะ
มื้อนี้ทำใจโลด วันนี้อากาศ ไม่หนาวมากครับวันนี้ต่ำสุดจะอยู่ที่สิบสามมั้งครับเบิ่ง <laughs> บ่ผิดสิบห้า
เมื่อเช้านี้กูว่ามันเท่าไหร่สิบห้าเจ้
อาบน้ำมานี่ไม่ใช่นี่ละพากูอาบน้ำแต่เต้าอันแต่เต้าอ่ะ
เอามาฮอดจักโมง มาฮอดจักโมงมื้อเช้า
ว่าแม่มาหอดสองทุ่ม
กูไม่ได้บอกมึงอาบน้ำกูได้ล่ะ
แม่นบ่ <laughs>
แล้วบ้าลูกเนาะกับหูเมียกับลูกตัว
กูลุกไปอาบของกูผู้เดียวได้ล่ะ
เฮ้ยเห็นแต่อาบดวนดวนฟังอยู่อีนี่นอนจับกันในผมอะ
เจ้าของมึงลุกไปอาบ
ไปไหนบัดนี้
เฮ้ยแต่แล้วแต่อีกแต่แล้วแต่อีก
<laughs>
แต่ว่าก็ดีเลยล่ะสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งมันก็อุ่น
แม่น ร่างกายเรามันปรับ
โชคดีจะข่อยอยู่น้ำ ทอนหน่อยเอาบ่นี่ ผู้ไก่ตีสอง
<laughs> โอ้ยแหกก็ตายจ้ะ
เอาเนี่ย
มันอาบแล้วเด้อป่านน่ะ
แล้วข้าวไปนี่ แล้ว
แล้วจนเลือดแล้วก็เรียบร้อย
นี่
เอาแม่เออแม่ก็เห็นนั่นอีหยังพัสดุมึงมาอยู่เฮียน
อยู่ไส
เปบ่
มาแกเลยเด้อลูก
เปสีเขียวๆ
เพราะเพราะว่าคาถาแม่เราโดน
ติ เอามาส่ง
แกเลยมันสิได้ง่าย
บ่พุ่นอยู่เฮียนเฮาพุ่น
อ๋อ เอาไว้หั้นล่ะ
ๆช่วยแม่หน่อยนะคะคุณลูกค่ะ
ครับ
หามึงอยากเอาไปเอ่อกางทอลมอิหยังจั่งซี้นะโต้ลมหนาวจั่งซี้แหมบ่สนใจจักหน่อยแหน่บ่
มีเต็นท์แล้ว สิโตนเขาเจ้าอยู่หาดใหญ่เนาะ
เออน้ำท่วมว่ะ
อืม เทิงสิโตนผู้ประสบภัย เทิงสิโตนกู้ภัยซั้นดอกจักสิช่วยผู้ใดซั้น
เอานำแหน่ แต่ว่าบ่เอาหน้าเจ้าของดอกเจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่ตอนนี้
เชื่อผม
คือมันเป็นลายคือตอนนี้กำลังเอ่อ
ขนาดกบแล้วเดะ กบแล้ว แต่ว่านี่เป็นแผลเป็นกบแล้ว
<laughs> สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ช่างแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
ทาครีมแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีช่องแม่แก้มด้วยนะครับ กบแล้ว กบแล้ว
อืม
ตอนนี้อัญเชิญเลาอยู่ทางในอยู่ <laughs> เลายังบ่สร้างปาฏิหาริย์ มื้อเช้าจั่งว่ากัน
เอ้ย
<laughs>
อันนี้สร้างแต่อาบน้ำแล้วไปแล้วทาครีมได้ก็บ่บ่มีประโยชน์เพราะว่าเป็นคน
นึกจะ
แตกว่าแม่แตกว่า
โอ้ พี่เบนซ์สวัสดีครับ
แตกว่า
โอ๊ยอย่าใกล้หลายล่ะ
<laughs>
ห้ามอยู่ใกล้กันเด้
ไปยังว่าอาบน้ำเรื่องไหน
อาบอยู่
อาบอยู่เออกำลังอ่าจะแปลงร่างจั่งซี้นะ
แต่ว่าไหม้โพดมันไหม้โพด มันไหม้ <laughs> ไหม้โพด
อ่าหน้านี้มันเป็นหน้าที่แบบอย่าอยู่ใกล้กันเด้
ไคแน่ ไคแน่เลา เลาสีคิ้วอยู่
ฮะสีคิ้ว
ไคแน่ <laughs>
แปลงแล้วอุ๊ยอันนี้น่ะบ่ต้องห่วงอันนี้ได้อยู่เออแต่ว่าหม้องอื่นน่ะ
อืม อืมแฟบอย่างดี
ฮะ
<laughs>
อือ
เก่าเก่าแฟบ
บ่ล่ะ แบบ
<laughs>
เก่าบักคัก
สาซักน้ำคลองบ่ <laughs> ถิ้มบุ๊บบุ๊บ ย่างย่างขึ้น เหยียบพู้นตั่ว แต่กี้เอ้ย
ยำเพราะว่าพ่อบอกไว้ว่าบ่ต้องใช้มือก็ได้อืมทุกส่วนใช้ได้เบิดเพิ่นว่า
<coughs> แม่นบ่ แต่ผู้เฒ่าเพิ่นใช้ตีน มีแต่ มีแต่ผู้เฒ่าบ่เคยใช้มือเดะ บูผมก่อนเลา แต่กี้เลาก็ใช้แต่ตีนนี่ย่อง
โอ๊ยเพิ่นก็ลงนี่มันก็ยำโลดแหล้วเนาะในกะละมังเนาะ
<laughs> แม่นครับ แต่แต่กี้มันบ่แม่นพลาสติกเนาะมันย่องได้ <laughs> ลองซุมื้อนี้ติล่ะ แต่หรูเหยียบก็ยังมีรอยอยู่ อืม
หลักขาหลังเดียว
ช่วงนี้ โอ้ เออ
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้ว
ติดแล้วคนขับกับเอ่ออันนี้ก็ว่าเหมือนกันละล่ะ
เก่า
คือว่า
อันที่บอกคิดว่าซั้นดอก คิดว่ามันสิเป็นไปลายนั้นซั้นดอก เดินทางพี่น้องครับศาลเจ้าพ่อหนองหงส์ อำเภอโนนดินแดง จังหวัดโนนดินแดง บุรีรัมย์
ว้าย บุรีรัมย์ ยามมึง
พู้นล่ะติดสระแก้วพู้นพี่น้อง
ยังวะนั่งร่องหนองกีไปพุ่นละ
ลงไปทางละหานทราย ทางปะคำพี่น้องครับ ไกลบักคัก สองร้อยหกสิบโลเกือบ
ที่แรกว่าดินแดงเอ้าที่นี่บอกว่าปะใต้บอกว่าบัดก็จะอันนี้ไปแล้วอุ้ยบ่แม่นว่ะ
<laughs> คนละฟาก <laughs> อยู่ตาราง อยู่ใต้สุดของบุรีรัมย์เลยเด้
ที่แรกว่าโอ้ยมันไกลบ้านว่าว่าติ หาแดกอยากที่ไหนได้มันบ่แม่น โนนดินแดง
เลยนางรองเลยนางรองออกไปอีก ตารางนางรอง
ลืมว่าหม้องนี้มันโนนแดง
<coughs> เตรียมตัวเดินทาง
มันต้องไปพอกันค่ะพี่น้องไปโตลมหนาวน้ำกันนะ
หนาวอีหลีมื้อนี้ หนาวลงอีก
ก็บอกว่าหนาวลงอีกจังหวัดเอ้า
เอ้า <laughs> คือได้ไปประทับ <laughs> คือได้ไปประทับอยู่หม้องหั้นพี่ แน่เอิ้นก็ดี
ไปเบิ่งหนังบ่เมื่อคืนแม่
ฮะ
ไปเบิ่งหนังบ่เมื่อคืน
โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่มาติดตามครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์พ้อกันบุรีรัมย์ครับพี่น้องโนนดินแดงครับเดินทางปลอดภัยครับวันนี้ฝากพี่น้องดูแลสุขภาพนำเด้อพี่น้องครับฝากพี่น้องสุผู้สุคนเป็นกำลังใจนำแหน่โอเคพี่น้องครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ